อืมกรอบอยู่เลย <laughs> กรอบของแท้เลย อืม กับตำซั่ว <laughs> ขนมจีน กรอบบ่
กรอบครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับเอาวันนี้มาครับวัยรุ่นพี่น้อง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ต้นข้าวครับ
น้องต้นข้าวครับ อ่าพี่น้องมากินอันนี้แซ่บๆด้วยกันมานี่ มีวัยรุ่นเพิ่นมากินน้ำวู้พี่น้องพุ่นกรอบๆเลยเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นอยากกินน้ำมันพี่น้อง โอ้ กรอบของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมาบอกอะไรก็ตัดเลยเนาะ อืม ลองดูเนาะ กรอบๆโอ้ อ้าวบัดนี้โอ้ยขาดเลย ตัวนี้ขาดเลย กรอบขนาดนี้พี่น้อง โอ้ย เหนียวขนาดว่าตัวนี้ แต่ว่ากรอบนอกนุ่มใน สูตรทำเองครับ โอ้ยตัดไปเลย เอามานี่ ลุยเลยครับ
กินเลยนะครับ
นี่ จัดเลย อืมกรอบอยู่เลย <laughs> กรอบของแท้เลย อืม กรอบของแท้พี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บน้ำกัน กรอบนอกนุ่มในเนาะ กับตำซั่ว <laughs> ขนมจีน กรอบบ่
กรอบครับ
อืม เผ็ดเลย อืม อืม อันนี้มันมันหนาพี่น้อง หมูกรอบผมเลือกมาแบบ หนังมันหนา <laughs> อืมผัก อืม ลุยเลย อืมกรอบดีพี่น้อง อากาศร้อนๆครับ ตรงบ้านอะไรอู้ ไปกินอยู่ไสก็ร้อนอืม จะแซ่บตัวเนาะ ครับกรอบนอกนุ่มในสูตรพี่น้อง อืม แซ่บมันนะ ตัวนี้มันหนาโพดเนาะ ครับหนังมันหนา อยู่ อยู่มอไหนก็
ม.สองครับ
อยู่มสองพี่น้อง ไม่หลุนไม่หลุน อืม อืมแล้วเอา เอามันอิ่ม อืม เส้นยาว อืมตัวทิ้งก็ร้ายไปนะ ไม่วัน อืม มันตัวเนี้ย ฟังหนึ่งลูกน้อง อืม สองโลเลยพี่น้อง เอาเลย กรอบเลย มึงพี่น้องมัน กรอบบ่กรอบเลยงามงามเนี่ย หนังมันมันหนา มันมันเลยหลาย อืมไม่เผ็ดเลยบัดนี้ อืม อืม แซ่บเลย แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
อืม จู แซ่บของแท้ป่ะ <laughs> แซ่บของแท้หรือว่าสุดยอดคือใบอ่อน <laughs> อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ หมูกรอบ อากาศร้อนเนี่ย เป็นยัง ยุบเอา กรอบดีพี่น้อง แต่ว่า แสงเดี๋ยวหนังมันมันหนาต้องหาเรื่องหนังบาง หนังบางเหนื่อยหลาย มันมัน เพราะว่าหนังหนามันมัน แต่ก็นุ่มดี อืม อืม แต่ว่ามันได้ อันนี้มัน กรอบดีไปอากาศ ร้อนๆ กินสองคนจงแซ่บพี่น้อง <laughs> อืม ลองเบิ่งเลย มันบ่ <laughs>
มันอยู่ครับ
อืม โอ้มันอิ่ม คักเลยพี่น้อง โอ้ คำกันนะ คักเลยพี่น้อง แซ่บเผ็ดเผ็ด อืม อิ่มบ่
อิ่มครับ
<laughs> อิ่มเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บกว่านะพี่น้องแซ่บของแท้เลยได้หมูกรอบชิ้นโตสองชิ้นพี่น้องประมาณสองกิโลนะครับแล้วก็กินครับสมสมตำหรือว่า ตำซั่วซั่วขนมจีน แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อกะพอดีมีวัยรุ่นเพิ่นมากินน้ำนะครับก็ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามา support สมเนื้อสมหมูยายหลอนนำช่วงนี้ก็สงกรานต์พี่น้องก็เดินทางปลอดภัยเด้อครับมาบ้านมาซองเนาะครับเนาะมาเยี่ยมอันญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ดูแลมันดีๆเด้อครับพี่น้องเด้อก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกคนพี่น้องมื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอกินหน้าสวัสดีครับ